การพัฒนาประเทศจำเป็นต้องทำตามลำดับขั้น ต้องสร้างพื้นฐานคือความพอมี พอกิน พอใช้ของประชาชนส่วนใหญ่เป็นเบื้องต้นก่อน เมื่อได้พื้นฐานมั่นคงพร้อมพอควรและปฏิบัติได้แล้ว จึงค่อยสร้างค่อยเสริมความเจริญ และฐานะเศรษฐกิจขั้นที่สูงขึ้นโดยลำดับต่อไป พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือ
สวัสดี บางแสน
ข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีบางแสนในวันนี้นะคะจูนพาคุณผู้ชมมาที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองแสนสุขค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่เรียกว่าสำคัญมากๆเลยค่ะนั่นก็คือกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นั่นเองค่ะ บรรยากาศในวันนี้นะคะคึกคักกันตั้งแต่เช้าเลยค่ะ แต่จะเป็นไงนั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
น้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล เสียงของประชาชน ทุกคนนั้นมีความหมาย รวมพลังร่วมแรงร่วมใจ ร่วมกันสร้างสรรค์พัฒนา เทศบาลเมืองแสนสุข สุขทุกข์จะคอยเป็นหูเป็นตา สอดส่องดูแลปัญหาแก้ไขเยียวยาปัญหาประชาชนห่วงใยปากท้อง
ผู้บริหารในความสำคัญ
คุณผู้ชมคะแน่นอนค่ะ ตอนนี้นะคะจูนยืนอยู่กับท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนสุขนะคะ
สาธุท่านอีกครับโยม
กับท่านนายกณรงค์ชัยคุณปลื้มค่ะสวัสดี
แล้วมองไกลๆที่นี่มีหลายวัยเนาะ
ค่ะท่านนายกคะเนื่องจากวันนี้นะคะกิจกรรมก็เรียกว่าเป็นที่สำคัญอีกหนึ่งครั้งนะคะมีนโยบายยังไงบ้างคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้
มองไปเมื่อกี้นี้ท่านเห็นวัยตะมิ้ว วัยไฟก็มีบ้าง เดินซ้ายมือของพระ
ก็กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุแสนสุขนะครับ
ถ้าวัยใกล้ไฟก็ตรงหน้าอาตมา
ก็เนื่องจากว่าเทศบาลเมืองแสนสุขเรามีชมรมผู้สูงอายุนะครับ
ตกลงเราเป็นวัยไฟวัยใกล้ไฟหรือวัยตะมิ้วคุณแม่
โดยมีท่านชัยพรเจียมตนท่านเป็นประธานแล้วก็ทางเทศบาลก็จะเป็นผู้รับผิดชอบ
วัยใกล้ไฟใช่ไหม
คอยช่วยเหลือชมรมผู้สูงอายุแสนสุขนะครับ
วัยใกล้แล้ว
ซึ่งปีหนึ่งเราก็จะมีการจัดกิจกรรมใหญ่นะครับก็ครั้งหนึ่งนะครับก็คือจะมีการ
อ่ะพนมมือขึ้นว่าตามพระวันนี้พาลูกพาหลาน
ทำบุญตักบาตรในตอนเช้านะครับ
ถือโอกาสมาเยี่ยมนะว่าตามคิดพูดท
แล้วก็มีการ การแสดงต่างๆนานานะครับมีการตรวจสุขภาพอย่างต่อเนื่อง
ำคุณแม่ว่าตามคิด
แล้ววันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งซึ่งเราจะจะถึงเวลาที่จะได้ไปพาผู้สูงอายุไปทัศนศึกษา
พูด ตาม คิด
ค่ะ
นะครับเราก็เลยว่าจะจัดตรงนี้ทุกๆปีนะครับเพื่อส่งเสริมผู้สูงอายุเนี่ยให้ท่านมีกิจกรรมหลากหลาย
ด้วยจิตเมตตา ทำด้วยจิตเมตตา ยิ้มด้วยจิตเมตตา
นะครับแล้วก็เราก็เน้นนะผู้สูงเรามีกิจกรรมหลายอย่างอย่างเช่นแจกผู้แว่นตา
ยิ้มแล้วหรือยังคุณแม่ มาถามพระอาจารย์ทำไมเรายิ้มแล้วเจ้าค่ะยิ้มแล้วครับผม
ตาต้อกระจกอันนี้ก็เป็นโครงการต่อเนื่องเช่นกันนะครับ
เอาสา
ค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยกิจกรรมนะคะที่เรียกว่าเกิดขึ้นประจำปีนะคะก็ครั้งนี้เป็นครั้งใหญ่แต่
ธุ ก่อนที่เราจะได้พูดคุยกันวันนี้จะขอแบ่งปัน
ใช่ครับ
มีครั้งย่อยๆเป็นยังไงบ้างคะ
เรื่องราวโยมไล่คุณแม่
ก็มีทุกเดือนครับเราจะมีการประชุมชมรมผู้สูงอายุทุกเดือนเพื่อที่จะมาการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมา
พระอาจารย์ ซึ่งเป็นพระลูกชายหลานชายถือว่าวันนี้เราเป็นพระลูกพระหลานมาเยี่ยมที่นี่
เจอกันระหว่างสมาชิกชมรมผู้สูงอายุกับเจ้าหน้าที่แล้วก็จะมีการตรวจร่างกาย
โดยส่วนตัวอาตมามาที่นี่บ่อยมากชลบุรี
จากสม่ำเสมอนะครับอย่างวันนี้เองเนี่ย เราก็จะมีการฟังเทศด้วยอย่างที่เห็นอยู่ด้านหลังนะครับ
เมื่อเร็วๆนี้ก็สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
แล้วก็จะมีการตรวจร่างกาย
ของชลบุรีเขตหนึ่งเขตสองเขตสามอบรมครู
ตอนในช่วงต่อไปนะครับแล้วก็สัปดาห์หน้าเราก็จะมี
ทั้งจังหวัดเลยของจังหวัดชลบุรีเรา
การพาไปทัศนศึกษาเพื่อจะพาผู้สูงอายุเนี่ยไปเปิดหูเปิดตา
บุคลากรครู
จะได้ไม่เบื่อนะครับอยู่ที่บ้านจะได้มี
ก็ มีอบรมกับพระอาจารย์หลักสูตรห้าวันมาที่วัดทั้งสี่คืน
กระจิตกระใจที่ได้ออกกระปรี้กระเป๋าออกไปข้างนอกบ้างนะครับเราก็จะไป
เพราะฉะนั้นมาที่นี่บ่อย
จังหวัดนครปฐมกัน
หลายโรงเรียนหลาย
อืมค่ะก็เป็นการไปทำบุญไหว้พระด้วยนะคะเรียนถามท่านนายกนิดนึงค่ะนะคะสำหรับชมรมผู้สูงอายุตรงนี้นะคะมีจำนวนทั้งหมดกี่คนแล้วก็
หลายวิทยาลัยก็มาที่นี่บ่อย เพราะฉะนั้น ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องก็จะขออนุญาตแบ่งปันเมื่อเร็วๆนี้ ก็มีโอกาสครั้งหนึ่งสามสิบเก้าปี
อายุตั้งแต่เท่าไหร่บ้างคะ
ครับก็ชมรมผู้สูงอายุเราก็ตอนนี้มีอยู่รู้สึกรายชื่อน่าจะประมาณ
มีโอกาสครั้งเดียวในชีวิตที่มีโอกาสได้รับการผ่าตัด ในใครเคยมีผ่าตัดแล้วยกมือคุณแม่ผู้ป่วยโรคร้ายแรง
พันกว่าคนแล้วนะครับในสมาชิกทั้งหมด ตอนนี้ก็มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืมค่ะสำหรับที่ผู้ที่สนใจนะคะก็ต้องการที่จะสมัครสามารถสมัครได้ที่ไหนบ้างคะ
ถ้าว่างๆก็จะไปโรงพยาบาลศิริราช ไปที่โรงพยาบาลไปเยี่ยมผู้ป่วยตามเตียงผู้ป่วยที่อาการสาหัส
ก็ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองแสนสุขก็มือมาที่กองสาธารณสุขได้
อืม
นะครับที่ชั้นสองเทศบาลเมืองแสนสุขก็สามารถสมัครได้ครับ
ที่ผ่านจากการผ่าตัด
ค่ะกับกิจกรรมต่างๆบ้างนะคะก็เกิดขึ้นทุกๆเดือนนะคะ
และเชื่อว่าโยมยายโยมพ่อโยมแม่อาจจะเคยผ่าตัดมาแล้วแต่อาตมาเนี่ย
ส่งผลแล้วก็ส่งประโยชน์อะไรกับผู้สูงอายุบ้างคะ
เป็นซีสด้านหลังบ่าด้านขวา
ก็แน่นอนนะครับก็วัตถุประสงค์ก็มีหลายอย่างก็คือหลักๆก็จะเป็นเรื่องสุขภาพ
ลูกใหญ่เท่าลูกไข่เลย ถ้าเทียบก็ประมาณ
เราจะมีกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ
ใหญ่เท่ากับแก้วน้ำนี่แหละ
ต่างๆนานาตลอดปีไม่ว่าจะ
เสร็จเรียบร้อยก็ตัดสินใจ
หลายๆชุมชนก็มีอย่างเช่นลำไม้พองนะครับ
ไปบรรยายที่โรงพยาบาลในสมุทรสาคร
การไปเต้นแอโรบิก การฟังบรรยายธรรมะหรือว่าเนี่ยฮะการพาไปทัศนศึกษา
เจ้าของโรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลเอกชน
การตรวจสุขภาพร่างกายอย่างต่อเนื่องตรงนี้เราก็จัดตลอดเวลานะครับ
เขาเห็นบ่า เรียบร้อยเขาก็เขาก็มาดูด้วยความเป็นห่วง
ใน
ทุกปี
เขาก็เลยนิมนต์
ในส่วนของการพัฒนาบ้างละกันนะคะในปีต่อๆไปค่ะคาดว่าจะมีกิจกรรมแบบนี้เกิดขึ้นแล้วก็จะเพิ่มเติมในส่วนไหนบ้างไหมคะ
ถวายการรักษาพยาบาลให้โดยไม่ได้เสียเงินสักบาทเลย ก็ได้มาก็ด้วยบุญบารมีของท่านอย่างนี้สาธุให้ท่านหน่อยคุณแม่
ครับตอนนี้อยู่ระหว่างที่เราทำการศึกษานะครับเราอยากจะทำศูนย์ผู้สูงอายุตอนกลางวันนะครับหมายถึงว่าช่วงกลางวันที่ลูกหลานเนี่ย
สาธุท่านหน่อย นาทีที่เข้าห้องผ่าตัดมีประสบการณ์อยากจะเล่าให้ฟัง
ไม่ว่างไม่อยู่นะครับต้องออกไปทำงาน
เพราะว่าคุณแม่ส่วนใหญ่มองด้วยสายตาก็เหลืออายุไม่กี่ปีแล้ว
ทิ้งให้ผู้ปกครองหรือว่าคุณตาคุณยายที่อยู่ที่บ้านเนี่ยอยู่ที่บ้านก็อาจจะให้เหนื่อยหรือว่าอาจจะเป็นห่วงนะครับ
ใช่ไหม จะอยู่กี่ปีคุณแม่
ว่าไม่มีคนดูแลเทศบาลเราก็อยากจะจัดตั้ง
อยู่อีกสักห้าปีสิบปีไหม
ศูนย์ผู้สูงอายุเนื่องจากว่าตัวผมเองได้มีโอกาสไปดูงาน
และที่สำคัญวันนี้เป็นบุญเป็นทาน
ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับกับทางคณะพยาบาลศาสตร์แล้วก็
เรื่องราวก็คือว่า
ทางมหาวิทยาลัยบูรพาโดยท่านอธิการบดีเนี่ย
อาตมาเนี่ยพาลูกชาย เป็นโรคที่กลัวเข็มก็สามสิบเก้าปีเพิ่งมีโอกาสเข้าโรงพยาบาลครั้งแรกในชีวิต
ก็ไปด้วยกันนะครับเราก็ไปเห็น ไปดูงานผู้สูงอายุโดยเฉพาะ เราก็เห็นถึงข้อดีนะครับถึงการที่เรามีศูนย์ดูแลผู้สูงอายุในช่วงกลางวันอย่างน้อยเนี่ยช่วงกลางวัน
ปกติเป็นคนแข็งแรงไม่เคยเจ็บเคยป่วยอะไร ไม่เคยประสบอุบัติเหตุไม่เคยเป็นอะไรเป็นครั้งแรกสามสิบเก้าปีที่จะเดินเข้าโรงพยาบาลผ่าตัด
ลูกหลานเนี่ยที่ไปทำงานจะได้ไม่มีการเป็นห่วงกังวลนะครับแล้วอยากผู้สูงอายุจะได้ ไม่เหงานะครับมีกิจกรรมทำเพื่อจะ
เป็นโรคที่กลัวเข็ม
ลดปัญหาเรื่องการขี้หลงขี้ลืมด้วย
นาทีที่พยาบาลฉีดยาขึ้นมาเพื่อจะ
หรือว่าก็เป็นเป็นโรคหลงลืมเนี่ยนะฮะถ้าเกิดมาพบปะสังสรรค์ทำกิจกรรมนี่ก็จะช่วยได้นะครับแล้วก็ปลอดภัยด้วยมีเจ้าหน้าที่ดูแล
ใช้ สลิงเข้าไปที่ มือด้านซ้ายเพื่อจะให้น้ำเกลือ แล้วเขาก็ให้พระอาจารย์นอนคว่ำเพื่อที่จะ
ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการศึกษาอยู่นะครับ
ค่ะก็เรียกว่าคาดว่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะ
ฉีดยาชาด้านหลัง คุณแม่เชื่อไหม
มาถึงกิจกรรมตรงนี้บ้างละกันนะคะมีผู้ที่เรียกว่าเข้าร่วมนะคะในโครงการนี้มีหน่วยงานไหนบ้างคะ
นาทีที่กำลัง นอนคว่ำแล้ว พยาบาลฉีด ยาชาไว้ด้านหลัง
หลักๆก็เป็นเทศบาลเมืองแสนสุขแล้วก็
อาตมาก็เริ่มสวดมนต์
ศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพมหาวิทยาลัยบูรพานะครับ
อิติปิโสภควะก็ไล่สวดมนต์ของพระในใจนะสวดในใจ
ชมรมผู้สูงอายุแล้วก็ ทางโรงเรียนอนุบาลวัดกลางดอนที่เข้ามา
แล้วก็เริ่มหลับไปนาทีที่ผ่าตัดจริงๆไม่เกินยี่สิบนาทีในห้องผ่าตัด
รำอวยพรให้กับผู้สูงอายุด้วยในครั้งนี้ครับ
ก็จะเป็นในส่วนของการแสดงนะคะเอาละค่ะสุดท้ายนี้นะคะอยากให้ท่านนายกนะคะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
ยี่สิบนาที เขาฉีดยาชา ไม่ได้ฉีดยาสลบไม่ได้วางยาสลบเพราะผ่าตัดจริงๆมันผ่าตัดเล็ก
ครับก็ชมรมผู้สูงอายุก็ยังเปิดรับสมัครอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ในรอบปีก็ให้มาสอบถามรายละเอียดที่กองสาธารณสุข
ยี่สิบนาทีก็ประมาณ นาทีกำลังจะหลับลงคุณแม่มีประสบการณ์อยากจะเล่า
ที่เทศบาลเมืองแสนสุขได้นะครับซึ่งท่านก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆโดยเฉพาะข่าวสารจากเทศบาลแล้วก็กิจกรรมต่างๆที่ทางชมรมผู้สูงอายุและเทศบาลได้จัดเตรียมไว้ให้นะครับ
พอหลับลงไปปั๊บ สวดมนต์ปั๊บนาทีที่เห็นภาพภาพแรก คือเห็นพุทธคยาที่อินเดียในใครเคยไปที่อินเดียมาแล้วยกมือ
ก็อยากจะ ก็ดีกว่าอยู่เปล่าๆนะครับอย่างน้อยเรามาเป็นสมาชิกเนี่ยเพื่อจะได้รับ
ที่
สิทธิประโยชน์ต่างๆของพวกท่านนะครับ
อินเดียเนี่ยว่ากันว่า
เอาละค่ะในวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนสุขนะคะที่วันนี้ค่ะสละเวลาแล้วก็ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะขอบพระคุณค่ะ
ถ้าใครได้ไปสัมภเวสีตะโกนจากที่ประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระพุทธเจ้า ว่ากันว่า ได้ไปกราบโดยตรงที่พระเจ้า
คุณผู้ชมคะตอนนี้พิธีเปิดของกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เริ่มต้นขึ้นแล้วไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
ตามที่ทางท่านรองปลัดเทศบาลได้กล่าวรายงานไปแล้วนะครับก็ผมก็มีความยินดีทุกครั้งนะครับที่ได้มีโอกาสมาเปิดงานไม่ว่าจะเป็นในส่วนต่างๆของกิจกรรมเทศบาลนะครับโดยเฉพาะครั้งนี้เองเนี่ยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองแสนสุขเราได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของผู้สูงอายุนะครับโดยที่มีจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพอย่างต่อเนื่องทุกๆครั้งเลยนะครับปีนี้เราก็ทำมาเป็นปีที่สามต่อเนื่องมาแล้วนะครับในประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และได้ดำเนินงานตามโครงการตามรายละเอียดที่ทางท่านรองปลัดได้กล่าวไปแล้วนะครับทุกทุกท่านทราบไหมครับว่าทางเทศบาลเราเนี่ยเพิ่งได้รับรางวัลนะครับการเป็นหน่วยงานที่ดูแลผู้สูงอายุดีเด่นระดับชาตินะครับถามว่าทำไมเทศบาลเราถึงได้ หนึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมาจากพวกท่านนะครับเนื่องจากว่าผู้สูงอายุของเทศบาลเมืองแสนสุขเนี่ยเป็นผู้สูงอายุที่ให้ความร่วมมือกับหน่วยงานรัฐก็คือทางเทศบาลนะครับก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับและสุดท้ายนี้นะครับผมขออาราธนาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับสิ่งที่ท่านเคารพนับถือจงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวนะครับให้คุ้มครองให้ท่านผู้สูงอายุและผู้สมาชิกผู้สูงวัยและครอบครัวทุกท่านนะครับได้มีความสุขความเจริญมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงตลอดไปนะครับและบัดนี้ได้ระยะเวลาสมควรแล้วผมขอเปิดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุตามโครงการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ บัดนี้ครับขอขอบพระคุณครับ
สวัสดีบางแสน
พ่อมารับแล้วนะลูก เป็นไรอ่ะลูก ดื่มแล้วขับ รับไม่ได้
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
ชาวแสนสุขพร้อมจะสุขแสนไปกับเมืองแสนสุขหรือยัง พบปัญหาหรือต้องการร้องเรียนเพียงกด หนึ่งหนึ่งสามสอง โครงการสายด่วนจากเทศบาลเมืองแสนสุข เรายินดีรับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆ พร้อมให้บริการสาธารณะ รวดเร็ว ทั่วถึง สายด่วน หนึ่งหนึ่งสามสอง ทุกปัญหาเรามาร่วมกันแก้ เพื่อเมืองแสนสุขของพวกเรา
สวัสดีบางแสน
คุณผู้ชมคะและด้านหลังของจูนตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นการแสดงนะคะ ในพิธีเปิดค่ะ ชื่อชุดรำพวงมาลัยค่ะ จากน้องๆโรงเรียนอนุบาลวัดกลางดอนนั่นเองค่ะ
ชนสามัคคีประเพณีวันไหล ประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล
และอีกหนึ่งชุดการแสดงของวันนี้นะคะนั่นคือชุดการแสดงเต้นกำรำเคียวนะคะ จากชมรมผู้สูงอายุ คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ
แม่ไปไปหรือไป แม่ไป ไปชมนกละกันทีในป่าไปชมพฤกษากันทีในไพรไปชมนกละกันทีในป่า
คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะจูนอยู่กับท่านประธานชุมชนบางเป้งนะคะ กับคุณสุนทรสิริพักนันท์ค่ะสวัสดี
ใกล้ป่วยไป
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องเรียนถามถึงความคิดเห็นหน่อยละกันนะคะ กับชมรมผู้สูงอายุค่ะ
ก็ชมรมสูงอายุก็จัดงานนี้ขึ้นมาก็ดีมากเลยครับถูกให้ผู้สูงอายุได้พบปะกัน แล้วก็ ทางเทศบาลก็ได้จัดให้ไป ประมาณนี้ไปท่องเที่ยวไปท่องเที่ยวนำผู้สูงอายุไปท่องเที่ยวครับ
ค่ะ
ประชาที่สมาชิกของ ชุมชนสูงอายุประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าคนครับ
ค่ะ
แล้วยังมีตกหล่นอีกเยอะนะครับ ผมจะไปเชิญชวนครับตกหล่นอีกหลายคนนะครับ ที่ไม่สามารถจะมาเดินทางมาได้เป็นแต่ว่าสูงอายุกว่านี้มากกว่านี้ก็ หกสิบ ปีแล้วก็จะ ผู้พิการก็มีครับเพราะว่ายังขาดด้อยโอกาสขาดคนดูแลอะไรเงี้ยจะให้เชิญชวนเข้ามาเพราะว่าเขาทำโครงการเกี่ยวกับสมาชิกเพื่อนช่วยเพื่อนนี่คนละสองร้อยบาทครับถ้าผมว่าสมาชิกในชุมชนเสียชีวิตนี่จะได้
ค่ะ อืม ค่ะ
สี่พัน กว่าบาทครับ งบประมาณที่ได้ สี่พัน กว่าบาทครับพร้อมกับพวงหรีดอะไรเรียบร้อยทางเทศบาลคุณณรงค์ชัยคุณเพิ่มได้เริ่มเรื่องนี้มานะครับก็มีประธานท่านชัยพรเจียมตนครับก็เป็นประธานชุมชนอยู่แล้วประธานของสูงอายุอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ได้จัดเสื้อจัดเสื้อให้ให้ให้เสื้อเนี่ยซื้อเสื้อแต่ละคนมีเสื้อไปใส่นำเที่ยวซึ่งตอนนี้จะไปเที่ยวนครปฐมนะครับนครปฐมคือ
อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าจะไปนครปฐมเพื่อเพื่อเป็นเพื่อเป็นระเบียบเรียบร้อยก็ต้องซื้อเสื้อจะเป็นเสื้อยืดหรือเสื้อสีฟ้านี่เป็นโซนเดียวกันหมดนะครับเพราะว่าจะเป็นระเบียบนะครับ
ค่ะ
ครับ
ในส่วนของชุมชนบางเป้งเองนะคะมีจำนวนผู้สูงอายุเข้าร่วมเยอะไหมคะ
ก็ ร่วมร่วมร้อยกว่าคนนะแต่ยังมียังมีหลงเหลือเขามีแน่ๆนะครับเพราะว่าเขา ต้องไปต้องต้องตอนนี้ต้องไปตามเขาเพราะว่าเขาไม่สนใจเท่าไหร่เรื่องนี้ก็ต้องต้องอธิบายให้ฟังว่าเงินสมาชิกผู้เสียผู้เสียผู้เสียชีวิตเงินสมาชิกสิทธิจะได้รับอะไรบ้างเนี่ยแต่เดือนหนึ่งเดือนเขารับประมาณอายุหกสิบปีประมาณเขารับ หกร้อยบาทนะครับ
ค่ะ
สำหรับหกสิบปีขึ้นไปนะครับ ครับครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้แล้วกันนะคะอยากให้คุณสุนทรนะคะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านนะคะเกี่ยวกับชมรมผู้สูงอายุหน่อยค่ะ
ก็อยากให้ชุมชนทางบ้านที่สูงอายุมาร่วม มาร่วมสมัครกันเยอะๆนะครับเพราะว่ามันมันเป็นสิทธิของเรานะครับเพราะสูงอายุแล้วครับปีนึงก็เที่ยวทีครับปีนึงก็เที่ยวทีครับผมจะติดตามเรื่องนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะคะสำหรับคุณสุนทรนะคะเป็นประธานชุมชนบางเป้นั่นเองนะคะวันนี้ขอขอบพระคุณมาก คุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะจูนอยู่กับสมาชิกนะคะในชมรมผู้สูงอายุอีกหนึ่งท่านค่ะกับคุณป้านพค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะเรียนถามป้านพก่อนละกันนะคะว่าเป็นสมาชิกมานานหรือยังเอ่ย
นานแล้วค่ะ หลายปีแล้วค่ะ
ก็เป็นมานานหลายปีเลยนะคะกิจกรรม
จ้ะตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ ตั้งแต่เขาเริ่มต้นจัดก็เป็นมาตลอดเลยจ้ะ
อ๋อค่ะก็เรียกว่าเป็นสมาชิกรุ่นแรกๆเลยนะคะ
รุ่นแรกค่ะ รุ่นแรก
อืมค่ะกับกิจกรรมในวันนี้บ้างค่ะป้านพว่าทำอะไรบ้างคะ
ก็มาร่วมกิจกรรมเขาทุกครั้งที่เขาจัดมีอะค่ะ ก็มาร่วมกิจกรรม แล้วก็วันนี้ก็จะมาทำ เอ่อ เพื่อนช่วยเพื่อน เออ จ้ะ
ค่ะตั้งแต่เช้ามาทำบุญตักบาตรด้วยไหมคะ
เช้าก็ไม่มีเวลา ก็เพิ่งมาตอน เนี่ย เนี่ยจ้ะ เออ
ค่ะแล้วก็ กิจกรรมนะคะเดี๋ยวจะมีตรวจสุขภาพต้องเข้าร่วมไหมคะ
ก็ตรวจแล้วค่ะ เนี่ยป้าตรวจเรียบร้อยแล้วค่ะอาจ้ะค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เห็นด้วยนะคะว่าสัปดาห์หน้าจะมีไปท่องเที่ยวกันด้วยที่นครปฐมคุณป้าได้ไปไหมคะ
ไปด้วยค่ะ
เตรียมตัวยังไงบ้างเอ่ย
ก็เตรียมแบบว่า ก็ชวนเพื่อน ๆ แล้วก็เตรียมยารักษาแบบแก้เมารถมั่ง แก้แบบวิงเวียนเมารถ อะไรเงี้ย ก็เตรียมพร้อมอะจ้ะ <chuckles>
ค่ะสุดท้ายนี้ค่ะอยากให้ป้านพนะคะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
เอ่อ ก็ ก็อยากให้เพื่อนบ้านทุกคนมาเข้าชมรมสัก สูงอายุดีมาก <chuckles> ได้สนุกไปกับเพื่อน ๆ เขา เออ จ้ะเออ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณป้านพมากค่ะขอบคุณค่ะ
ถามโยมต่อ ในโลกนี้มีของอยู่สองสิ่ง หนึ่งของเป็นสองของตายโยมคิดว่าอะไรสำคัญครับ ใครคิดว่าของ เป็นสำคัญยกมือ สูงๆหนึ่งสองใครคิดว่าของตายสำคัญยกมือ ยอม มันมีอยู่สองช้อยคุณแม่ กอไก่กับขอไข่เอาใหม่ถามใหม่ครั้งหนึ่งใครในโลกใบนี้มีของอยู่สองสิ่งหนึ่งของเป็นสองของ ตาย ใครคิดว่าของเป็นสำคัญยกมือ ของตายอยู่ที่ไหน ลองเอามือไปจับคนข้างๆดูซิของตายคนแรกคือคนข้างๆคุณแม่เอาลองเอามือจับดูซิหนึ่งสองสามจับมือ ของตายของตายอีกคนหนึ่งอยู่ที่ไหน อยู่ที่บ้าน ใช่ไหม พ่อบ้านลูกเมียภรรยาสามีหลายต่อหลายครั้งได้ยินบ่อยๆก็คือว่าโอ๊ยพ่อบ้านของ ตายระวังให้ดี ระวังของตายมันจะไปหาสภาสุภาษิตไทยยังใช้ได้ถึงทุกวันนี้นะครับโคแก่ชอบกินอะไรนะ ระวังให้ดีที่บอกว่าโอ๊ยของตาย ของตายไม่สำคัญหรอกแต่ของเป็นสำคัญกว่าจริงๆแล้วของเป็นไม่สำคัญคุณแม่เนี่ยของเป็นเนี่ยนั่งอยู่ตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นแล้วดูแลของตายให้ดีๆดูแลท่านนายกให้ดีๆนะครับเป็นคนหนุ่มไฟแรง
คุณผู้ชมก็ได้ทราบถึงรายละเอียดรวมไปถึงกับกิจกรรมต่างๆในวันนี้เป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นว่าตอนนี้ค่ะไปพบกับความเคลื่อนไหวในรอบสัปดาห์นี้ว่ามีอะไรบ้างค่ะ
สวัสดีบางแสน
ผมว่าจะสูบยาเส้นหรือสูบบุหรี่เป็นมะเร็งเหมือนกันครับ ตายด้วยกันทั้งคู่แน่นอนนะครับ เพราะว่าประสบการณ์จากคุณตาที่เคยสูบทั้งยาเส้นทั้งบุหรี่นะครับ มันทำให้เกิดโรคต่างๆนะครับโรคภัยก็แทรกซึมมาเรื่อยๆครับโดยเฉพาะโรคมะเร็งครับเปลี่ยนค่านิยมกันใหม่นะครับไม่ใช่ว่าสูบบุหรี่แล้วเท่สูบยาเส้นแล้วเท่ทั้งสองอย่างไม่เท่หรอกครับ
สูบยาเส้น บุหรี่ซอง ตายเหมือนกัน เลิกบุหรี่และยาเส้น โทร หนึ่งหกศูนย์ศูนย์
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
ชาวแสนสุขพร้อมจะสุขแสนไปกับเมืองแสนสุขหรือยัง พบปัญหาหรือต้องการร้องเรียนเพียงกด หนึ่งหนึ่งสามสอง โครงการสายด่วนจากเทศบาลเมืองแสนสุข เรายินดีรับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆ พร้อมให้บริการสาธารณะ รวดเร็ว ทั่วถึง สายด่วน หนึ่งหนึ่งสามสอง ทุกปัญหาเรามาร่วมกันแก้ เพื่อเมืองแสนสุขของพวกเรา
สวัสดีบางแสน
ที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองแสนสุข กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองแสนสุข ได้เชิญตัวแทนผู้ประกอบการจำหน่ายสินค้าบริเวณชายหาดบางแสน ตามจุดต่างๆ ทั้งหาดวอนภา แหลมแท่น ซึ่งประกอบด้วย กลุ่มผู้ประกอบการไก่ย่าง กลุ่มผู้ประกอบการหาบเร่ กลุ่มผู้ประกอบการเตียงผ้าใบ กลุ่มผู้ประกอบการแผงลอย เข้าร่วมประชุมแสดงความคิดเห็นในการแก้ไขปรับปรุง รายการอาหาร และราคาอาหารสำหรับผู้ประกอบการจำหน่ายสินค้าในที่หรือทางสาธารณะชายหาด ซึ่งทางเทศบาลเมืองแสนสุขได้เห็นว่าปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวร้องเรียนกันมามาก ในเรื่องราคาอาหารที่สูงกว่าปกติ หรือในแต่ละจุดราคาอาหารกลับมีราคาที่ไม่เท่ากัน และไม่มีการจัดทำรายการอาหารที่ถูกต้องตามกำหนดของทางเทศบาล จึงทำให้นักท่องเที่ยวเกิดการสับสน และร้องเรียนมาอย่างเทศบาล โดยทางเทศบาลเมืองแสนสุขได้สอบถามจากผู้ประกอบการได้ให้ความเห็นว่า ราคาอาหารที่ทางเทศบาลกำหนดนั้นได้กำหนดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งในปัจจุบันนั้นไม่สามารถจำหน่ายได้ เนื่องจากต้นทุนของสินค้าต่างๆ ได้ปรับตัวสูงขึ้น จึงเห็นว่าควรมีการปรับเปลี่ยนราคาใหม่ จึงได้เชิญผู้ประกอบการในจุดต่างๆ มาร่วมหารือและกำหนดราคาของสินค้าใหม่อย่างเมนูหลักๆ เช่น เมนูปูต้ม หรือปูนึ่ง ทางผู้ประกอบการขอให้ปรับขึ้นเป็นกิโลกรัมละไม่เกิน สี่ร้อย บาท จากเดิม สามร้อยห้าสิบ บาท เช่นเดียวกับกุ้งเผาหรือกุ้งต้ม จากเดิมราคากิโลกรัมละ สามร้อยห้าสิบ บาท ปรับขึ้นเป็นกิโลกรัมละไม่เกิน สี่ร้อย บาท ราคาส้มตำต่างๆ จากเดิมจานละ ห้าสิบ บาท ให้ปรับขึ้นเป็นจานละ หกสิบ บาท ส่วนเมนูที่ทำจากปลากระพง ทั้งนึ่งมะนาว ปลากระพงราดน้ำปลา ขอปรับขึ้นเป็นเมนูละ สามร้อย บาท โดยน้ำหนักปลาต้องไม่ต่ำกว่า หก ขีด ส่วนเมนูข้าวผัด จากเดิมข้าวผัดหมูหรือไก่ จานเล็ก ราคา สี่สิบ บาท ดังเดิม ข้าวผัดทะเล ห้าสิบ บาท จานใหญ่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และข้าวกระเพราหมู หรือกะเพราไก่ราดข้าว สี่สิบ บาท ถ้าเป็นทะเล ห้าสิบ บาท และไข่ดาวเพิ่ม สิบ บาท ซึ่งราคาที่กำหนดในวันนี้จะนำขึ้นให้ทางคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองแสนสุขพิจารณาอีกครั้ง ก่อนออกเป็นระเบียบให้ปฏิบัติอีกครั้ง และมีผลเฉพาะผู้ประกอบการชายหาดเท่านั้นนอกจากนี้ทางผู้ประกอบการยังให้ทางเทศบาลเมืองแสนสุขนำเจ้าหน้าที่เทศกิจลงกวดขันกับบรรดาผู้ประกอบการที่ไม่มีใบอนุญาตนำของมาเร่ขายตัดราคาผู้ประกอบการที่มีใบอนุญาตด้วย
ที่หน้าพุทธสมาคมสว่างผลหนองมน เทศบาลเมืองแสนสุข จัดกิจกรรมแสนสุขสะอาดครั้งที่สาม หรือบางแสนคลีนนิ่งวีคประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขึ้น โดยมีนายณรงค์ชัยคุณปลื้ม นายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขเป็นประธานในการเปิดงาน ทั้งนี้กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองแสนสุขได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้น เนื่องจากเขตเทศบาลเมืองแสนสุขนั้น มีแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่ออยู่ในลำดับต้นๆของประเทศ ทั้งหาดบางแสนและตลาดหนองมน ดังจะเห็นว่าตลอดมาเทศบาลเมืองแสนสุขนั้นได้จัดกิจกรรมในเรื่องความสะอาดของบ้านเมืองมาตลอด ซึ่งกิจกรรมแสนสุขสะอาดก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่เทศบาลต้องการรณรงค์ให้ประชาชนในเขตเทศบาล รักษาความสะอาดและเป็นส่วนหนึ่งของการมีส่วนร่วมในการทำความสะอาดบ้านเมือง และยังเป็นการพบปะกันระหว่างคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองแสนสุขกับประชาชนในท้องที่ด้วย ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้เทศบาลเมืองแสนสุขได้เลือกเอาตลาดหนองมนในการจัดกิจกรรมล้างทำความสะอาดตลาด โดยมีคณะผู้บริหารจากทางเทศบาลเมืองแสนสุขเป็นแกนนำ ประชาชนล้างทำความสะอาดตลาดหนองมนตามจุดต่างๆ รวม สาม จุด คือ รอบตลาดหนองมนจนถึงทางเข้าวัดแจ้งเจริญดอน สอง ตั้งแต่ตลาดสดหนองมนจนถึงไฟแดงวัดตาล้อม และ สาม ตั้งแต่แยกรังเรจนถึงตลาดหนองมนโดยกิจกรรมในครั้งนี้ได้มีนักศึกษาจากคณะโลจิสติกส์มหาวิทยาลัยบูรพาและประชาชนในพื้นที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมในการล้างตลาดในครั้งนี้ด้วย
เช้าวันนี้เทศบาลเมืองแสนสุขได้จัดงานแห่เทียนพรรษารอบเมืองบางแสน โดยตั้งแต่ช่วงเช้าบริเวณหน้าวัดแจ้งเจริญดอนหรือวัดกลางดอน ได้มีการจัดตั้งริ้วขบวนแห่เทียนพรรษาจากหน่วยงานต่างๆ โรงเรียนต่างๆ นำโดยรถแห่เทียนพรรษาจากทางเทศบาลเมืองแสนสุข ที่มีนายณรงค์ชัยคุณปลื้ม นายกเทศมนตรีเมืองแสนสุข พร้อมทั้งคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ และพนักงานของเทศบาลเมืองแสนสุข ร่วมเดินในขบวนแห่ครั้งนี้ด้วยโดยในปีนี้ถือว่าเป็นปีพิเศษ ซึ่งทางเทศบาลเมืองแสนสุขจัดทำเทียนพรรษาเพื่อเป็นการฉลองเนื่องในปีนี้ เป็นปีแห่งการฉลองพุทธชยันตรี สองพันหกร้อย ปี และเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทางเทศบาลจึงได้แกะเทียนเป็นลวดลายสวยงาม โดยด้านหนึ่งเป็นลายพระพุทธเจ้าปรางตรัสรู้ ส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นตราธรรมจักร ตามด้วยรถขบวนแห่จากโรงเรียนต่างๆในเขตเทศบาลเมืองแสนสุข จากนั้นเวลา เก้านาฬิกาตรง ขบวนแห่ทั้งหมดรวมกว่า ยี่สิบสาม ขบวน ได้ร่วมแห่เทียนพรรษาไปตามถนน ออกไปทางแยกลังเล เลี้ยวขวาออกถนนสุขุมวิท ผ่านทางด้านหน้าตลาดหนองมน เลี้ยวขวาเข้าหลังตลาดหนองมน ก่อนจะกลับเข้าวัดกลางดอน โดยตลอดทั้งสองข้างทาง ที่ขบวนแห่เทียนพรรษาผ่าน มีประชาชนร่วมชมขบวนแห่เทียน ที่ถือว่าเป็นงานประเพณีประจำท้องถิ่นในครั้งนี้เป็นจำนวนมากหลังจากนั้นต้นเทียนทั้งหมดได้นำไปถวายให้กับทางวัดกลางดอน โดยมีนายณรงค์ชัยคุณปลื้มรับหน้าที่เป็นประธานในการถวายเทียนพรรษาในครั้งนี้ ซึ่งภายหลังจากนี้ทางวัดจะนำเทียนพรรษาที่ได้จากหน่วยงานต่างๆที่ร่วมงานในวันนี้ไปมอบให้กับวัดต่างๆในเขตเทศบาลเมืองแสนสุขต่อไป
คุณผู้ชมคะน่าเสียดายมากๆเลยค่ะ วันนี้เวลาของรายการสวัสดีบางแสนได้หมดลงแล้วนะคะ แต่หากคุณผู้ชมท่านใดค่ะมีเรื่องอยากจะร้องเรียนนะคะรวมไปถึงมีเรื่องอยากจะแนะนำก็สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส นะคะเข้ามาได้ที่เดิมเลยค่ะทาง สี่ สอง สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ พิมพ์ ที วี และตามด้วยข้อความนะคะ หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางของเราค่ะทางฮอตไลน์สายด่วน หนึ่งหนึ่งสามสอง รวมไปถึงด้วยนะคะสำหรับช่องทางสุดท้ายค่ะ สามารถกรอกข้อความลงทางด้านหลังของหนังสือพิมพ์แสนสุขนิวแล้วส่งกลับมาที่เทศบาลได้เลยนะคะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดค่ะ ที่ต้องการจะชมรายการของเราย้อนหลังก็สามารถคลิกเข้าไปชมกันได้นะคะ ที่เว็บไซต์ของเทศบาลเมืองแสนสุขนั่นเองค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะเป็นว่าเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ค่ะในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล